สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงไหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้นะครับไก่แจ้บังลิกก็รีวิวนะครับเป็นสีไก่ไทยนะครับผม สีเบญจรงค์นะครับผมแหมบางก็อะไรเห็นว่า น้องๆสวยนะครับหน้าตาหล่อนะครับตัวนี้ตัวผู้ นะครับหน้าตาหล่อกันเลยทีเดียวนะฮะ หงอนจากสี่สินะฮะ นี่ขาสั้นๆนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็มาลุ้นสีนะครับ layer นะ อย่างที่บอกนะครับผมว่าสีเบญจรงค์หรือสีไก่ไทยนะครับก็จะลุ้นกันแบบแหมความสวยความงามเนี่ยครับ จะออกก็ต่อเมื่อแหมไก่เต็มฟอร์มนะ หรือว่าแหมบางตัวนี้นะครับก็รุ่นพ่อรุ่นแม่นะครับถึงจะอลังนะครับผม เพราะว่าอลังด้วยเครื่องนะเครื่อง option นะครับนี่นะเดี๋ยวบางดูขา สั้นๆนะครับนี่นะเพศเมีย นะครับผมเพศเมียขาสั้นกันเลยนะครับชัดไหมชัดไหมนี่นะครับผม นะครับโอเค let's go เพศผู้ล่ะ เพศผู้ครับหงอนก็จะใหญ่ๆหน้าตาหล่อนี่เลยขาสั้นสั้นสั้นมากแต่ตัวโอ้โหน้ำหนักเยอะเนี่ยเราเนี่ย โอเคปะเดิน let's go ไก่แจ้บังลิกนะครับรีวิวยามค่ำคืน ก่อนนอนจ้า let's go.